รัชนา ยังไม่นอนอีกเหรอจ๊ะลูก ทำไมยังไม่นอน วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ แม่จะปิดหน้าต่างให้
เออไม่ค่ะแม่
หืม
เออ หนูปิดแล้วค่ะ หนูแค่ตื่นมาเท่านั้นเอง
<laughs> เอาละ ไปนอนได้แล้ว ดึกแล้วนะจ๊ะ ลูกคงเหนื่อยหลังจากทำโน่นทำนี่มาทั้งวัน นอนซะนะ ไปนอนนะจ๊ะลูก ไป
แม่คะ หนูจะบอกแม่ยังไงดี ว่าหนูติดกับดัก หนูควรจะทำยังไงดี หนูไม่เข้าใจเลย
วันนี้ลูกสวยมากเลย เหมือนตุ๊กตาของแม่เลยแหละจ้ะ ทั้งอ่อนหวานและไร้เดียงสา สร้างความภูมิใจให้กับแม่มาก ที่ลูกของแม่ทั้งบริสุทธิ์ผุดผ่อง อีกทั้งมารยาทก็งดงาม อ้อ แต่อย่าไร้เดียงสามากไปนะ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ง่ายๆ แต่จงทำตัวให้มีคุณค่าและมีมารยาท แล้วสิ่งที่ดีก็จะตามมาเอง
แม่เป็นแม่ที่ดีเกินไป หนูจะติดป้ายให้แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดในจักรวาลเลย
โอ้ ขอบใจมากเลยจ้ะลูก แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ลูกสาวแม่โตแล้ว ดังนั้นตอนนี้เธอควรจะรู้ว่า จะดูแลตัวเองได้ยังไงจริงไหม ถ้าจักรวาลของแม่ไปไกลจากโลกนี้ลูกจะทำไง
เป็นไปไม่ได้ละค่ะหนูไม่ยอมให้แม่ไปไหนทั้งนั้น
อืม
ราชนาที่เรียบง่ายและอ่อนหวานของแม่ต้องเข้มแข็งนะ หืม อ้าว คุณจันตื่นเพราะป้าแท้ๆ ขอโทษนะจ๊ะ ที่ป้ามารบกวนหลาน
ไม่ค่ะป้า ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ที่จริงหนูมีเรื่อง อยากจะบอกป้า
จ้ะหลานว่ามา
ชุดที่ป้าให้หนูใส่ในงานมั่น สวยมากเลยค่ะ หนู อยากบอกป้าว่า ขอบคุณค่ะ
ป้าต่างหากควรขอบใจหลาน ที่ใส่ชุดนั้น หลานให้เกียรติป้ามากนะ เจ้าหญิงของป้า <laughs> สวยมากกว่าใครหลายๆคนเลย เอาละ นอนได้แล้ว แล้วก็นอนหลับฝันดีด้วยนะจ๊ะ <laughs>
แม่คะ แม่ไว้ใจหนูมากเลย แต่หนูไม่สมควรได้รับความรักและความไว้ใจนี้จากแม่ หนูจะไม่บอกเรื่องใหญ่แบบนี้กับแม่หรอกนะคะ จะให้หนูบอกยังไงล่ะคะ
แม่คะ แม่สุดที่รัก ทำไมแม่ต้องจากหนูไปด้วย ได้โปรดกลับมาเถอะ ได้โปรด